สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว ดิวไม่ใช่ Godly ดิวทีวี ตัวรถที่เราต้องเอารีวิวก็คือไม่ใช่ตัวรถที่เราต้องรีวิวก็คือดิวทีวีไม่มี buff ห้าตัวแล้วก็ ใช้สายส่วนสีโทนห้าแล้วแล้วก็ เซตดินห้าร้อยเขาได้แล้วต้องต้องดีโรที่ที่เรียบร้อยเอาล่ะมาดูแต่กัน ตอนนี้เราวานได้สามตัว ตัวตีจะเอาวี กูดาวโสนระดับสิบห้าถ้านับ ถ้าได้ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น หนึ่งพัน นาเมตร สองพันหกถึงห้าพัน โอเคไปดูรีวิวกัน โอเคเดินหน้าเราต้องฟาร์มนึ่งตัวตอน ในส่วนสนใจเรานูตอนมาทำไมพอดีเราเห็นมันเหมือนกันเลยเอามา เอาตัวทีให้สองตัวนี้เหมือนกันมากเออแล้วตัวตัวต้นเกียนชิ้นหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนชิ้นหน้าเดี๋ยวดีวิวไททันชาน่าแมนด้านนักเกียรในแมทไททันโฮดิเซนหนึ่งไม่ชอบไททันดิเตอร์แมน โอเคฟานหนึ่งเสร็จแล้วเออถูกถือเดือนรีวิวตัวต่อไปก่อนไททันดิเตอร์แต่ไททันชาน่าแมนด้านนักเกียรในแมทไททันโฮดิเซนนะทุกคนที่ต่อไป สองตัวนี้แหละไททันดิเตอร์หรือไม่ก็ไททันชาน่าแมนสองตัวนี้โอเคเรามาดูกัน แล้วตัวไอ้คนที่มันกระโดดโดนๆก็คือเพื่อนเรานะทุกคน ที่ใครจำไอ้คลิปรีวิวหุ่นยนต์แมวได้ไหมนั่นแหละก็คือเพื่อนเราตัวนั้นแหละ โอเคดูทางเท่สักตอนท่านแรก ถ้าวานดูที่ นั่นนี้ ห้าพัน damage เวลแรก damage เวลแรกอยู่ที่ สอง สองพันหก นี่รสชาติทำให้ติดคีหรือ damage คูณสองยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ ระยะสิบห้าก็ถูดาวสอง เดี๋ยวมาดูโนนเดียวตอน ค่อนข้างเท่นะตัวนี้ โอเคไปดูต่อ โอ้โห อืมวาน เดี๋ยวหลอดเทือนก่อน วานสายน้ำฟ้าก่อน สายน้ำฟ้าหน่อย ดันรีวิวตัวนะไม่ดันรีวิวไม่เสร็จหนอมาก่อน อืม โอเคสายเดือดร้อยเดี๋ยว โอเคขั้นที่สองใช้เงิน เก็บพันห้า ร้อย ขั้นที่สองใช้เงินตามนี้ ใช้เงินเจ็ดพันห้าร้อย นี่ดีทักเกตเลยปะ เออทักเกตเลย เอออืมขั้นที่สองใช้มีน้ำเมที่สามพัน เจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อย ชุดโลจาติคีในสร้างเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเซนทูราสอน นานาสิบห้าท่านตัวไปใช้หนึ่งหนึ่งหมื่น หนึ่งพันดาเมจเพิ่มเป็น สารได้ห้าพัน แล้วตัวโลจาติ ดาเมจคูณสอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะทูดาวเท่าเดิม เนี่ยดูทานเท่ก่อนแล้วต้นน้อนจะมีสกิลด้วย ซึ่งสกิลเนี่ยจะการทำดาเมจหมู่ เลย แล้วตัวตัวนี้วางได้แค่สามตัวเอาทอน ดูตอนได้บัฟนะ ได้บัฟทึบใจเป็นดาเมจใจเป็นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบทูดาวศูนย์หนึ่งจุดห้าวิ ระยะสิบเก้าจุดนะเนี่ยดูตะกิวตอนหืมโคตรเท่ ตะกิวที่ถือว่าดีมากเลยนะมันตีหมูมันเป็นหมู ถือว่าดีถือว่าดี ตัวนี้น่าเชื่อแต่นันตีเมตก็สามารถตัวไหนดีกันก็ เชื่อแต่นันตีเมตเชื่อได้นะ นันตีเมตมันจำเป็นต้องติดคีนะ มันจะใช้แค่ทีวีลุงทนแต่ลุงทนได้วานได้ตัวเดียวเหนือแต่แต่ได้วานแค่ตัวเดียวจะดีกว่า คือมันน่าจะดีกว่าทีวีลุงทนเราใช้สูบบัฟไปเรื่อยๆ แล้วเราเสือใช้ไม่รู้ เออสูบแป๊บเดียวได้เฮ้ จะรอตอน จะรอตอนเราเปลี่ยนบัฟนะแต่บัฟหน้าตาพอดีไม่ชอบบัฟนี้ชอบตีใจใจ โอเคได้เราคุยแต่เส้นแป๊บนึง โอเคมาดูแต่กัน ก็แต่ต่อด้านนี้ ดาเมจ หดไม่ใช่ หกพันห้าทูดาว ศูนย์ไม่ใช่หนึ่งจุด ห้าวิ โต้สามารถมันดีเข้ากับนับมาตราไม่ทำตัว คือ บัฟหน้ากากดีกว่าเขาตีใจเราทอดตีใจใช้ทอดบัฟดาบก็แล้วแต่